ตำนานเรื่องผีในมหาวิทยาลัย ทุกๆสถานที่ย่อมมีตำนานและเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ยิ่งเป็นสถานที่ที่มีอายุหลายสิบปีแล้วนั้น ย่อมที่จะมีผู้เข้าออกมากหน้าหลายตา และสร้างตำนานจนกลายเป็นที่กล่าวขานของผู้คนรุ่นหลังนั่นเอง เรื่องเกิดกับนักศึกษาสาวคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ที่ประมาณชั้น 2 หรือ 3 ของหอหญิงเก็บ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สอบ นักศึกษาต่างกำลังอ่านหนังสือกันอยู่ ซึ่งนักศึกษาหญิงคนหนึ่งไม่ค่อยสบาย อ่านหนังสือในห้องตอนหัวค่ำ แล้วเพื่อนร่วมห้องชวนไปทานข้าว แต่ว่าเพราะเป็นไข้อยู่จึงไปไม่ไหวอยากพักผ่อน พอเพื่อนคนนั้นเห็นเพื่อนไม่สบาย ด้วยความเป็นห่วงจึงบอกว่าเดี๋ยวไปทานข้าวคนเดียวก็ได้ แล้วจะห่อข้าวมาให้ คนที่ไม่สบายจึงฝากซื้อราดหน้า แล้วขอบคุณเพื่อนไป หลังจากที่เพื่อนออกไปจากห้องแล้วนั้น เธอก็นั่งอ่านหนังสือต่อ อ่านได้สักพักก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว เพราะไข้ขึ้น จึงนอนพัก ตอนนั้นอยู่สะลึมสะลือแต่มีความรู้สึกว่านานมากแล้ว ทำไมเพื่อนยังไม่กลับมาสักที ตกดึก ฝนเริ่มตกหนัก เธอก็ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือต่อ ในใจเป็นห่วงเพื่อนมากๆ เพราะออกไปนานมากๆยังไม่กลับ สักพักเธอได้ยินเสียงเบาๆดังจากชั้นล่าง จากทางบันได ป๊อก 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 เสียงนั้นดังขึ้นเป็นระยะระยะ ใกล้เข้ามาจากทางบันไดดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงเหมือนคนกำลังแบกของหนักบางอย่างขึ้นมา และเสียงนั้นก็ดังจนถึงชั้นที่ห้องเธอ แล้วเสียงก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงคืดยาวๆ เสียงเหมือนคนกำลังลากอะไรสักอย่าง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดที่หน้าห้องเธอ เธอเริ่มเอะใจ และมองไปทางประตู ในใจนึกว่าเพื่อนกลับมาแล้ว แต่ยังเงียบ อึดใจหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตู ก๊อก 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 แล้วเงียบไป นักศึกษาสะดุ้งสุดตัวคิดว่าไม่ใช่เพื่อนแน่แล้ว ถ้างั้นทำไมไม่เปิดเข้ามาเลย จึงเดินไปเปิดประตู ตรงลูกบิดประตู มีถุงใส่ห่อราดหน้าแขวนอยู่ พอเห็นราดหน้าก็งง แล้วเพื่อนอยู่ไหน ทำไมไม่กลับมา หรือติดฝนเลยฝากคนอื่นเอามาให้ แต่แล้วก็แกะห่อราดหน้าแล้วทาน หลังจากนั้นก็ทานยาตาม ได้สักพักเธอก็หลับไป รุ่งเช้ามีคนมาเคาะบอกว่าเพื่อนของเธอตายแล้ว นักศึกษาหญิงคนนั้นถูกฆ่าข่มขืนตรงพงหญ้าข้างทาง คาดว่าเหตุเกิดประมาณหัวค่ำ ลักษณะศพสภาพแขนและขาทั้งสองข้างหัก อาจเกิดจากการที่คนร้ายเอาท่อนไม้ทุบตีเพื่อนไม่ให้หนี นักศึกษาหญิงที่ตายกำลังเดินทางกลับจากตลาด หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว เพราะทุกทีจะไปกับเพื่อน แต่เพื่อนไม่สบายจึงไปคนเดียว โดยเพื่อนฝากซื้อข้าวห่อ คนร้ายอาจเห็นว่าเป็นคนเดียวจึงลงมือ แล้วราดหน้าเมื่อคืนล่ะ ไม่มีใครรู้คำตอบแน่ชัด แต่จากที่ฟังกันมาคือ หลังจากที่ตายไปแล้ว ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่สบายและยังหิว จึงนำห่อราดหน้าที่ซื้อมาฝากไปส่งให้ แต่จะไปส่งยังไงแขนหักขาหักหมด แล้วลักษณะที่เขาเล่ามาคือ เพื่อนคนนั้นใช้ปากคาบถุง แล้วใช้คางเกยพาตัวเองมาจนถึงหอพัก แล้วใช้คางเกยบันได ลากตัวเองขึ้นมาเป็นเสียงป๊อก ป๊อก เสียงคืด คืด ที่ได้ยินคือเสียงลากตัวเองจากบันไดมาจนถึงหน้าห้อง ปรากฏเป็นรอยเปียกน้ำยาวติดต่อกัน หลังจากส่งห่อราดหน้าให้ได้เรียบร้อยแล้ว เธอก็หมดห่วง ตอนแรกทุกคนไม่เชื่อที่นักศึกษาคนนั้นเล่า แต่หลังจากที่นักศึกษาที่พักอยู่ห้องข้างๆ ยืนยันว่าในคืนนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังยกของหนัก และลากของหนักจากข้างล่างขึ้นมา แล้วทุกคนต่างเชื่อสนิทใจ